สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาพบกับเมนูบ้านๆของเรา ทำง่ายกินง่าย เมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นหมูกุ้งกระเทียม ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ทำง่ายๆ ก่อนอื่นเราก็ทำการผัดกระเทียมให้หอม พอกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปผัดให้พอสุก ตามด้วยกุ้ง พอหมูกับกุ้งสุกแล้ว เราก็เติมเครื่องปรุงลงไปเลย ใส่รสดี น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนิด น้ำปลาหน่อย ซอสน้ำมันหอยหน่อย ตามที่ใจเราชอบเลย เมื่อเราปรุงได้ที่แล้ว เราก็ชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้ารสชาติถูกใจเรา เราก็ทำการตักใส่จานพร้อมทานได้เลยจ้า ทำง่ายๆใช้เวลาไม่เยอะ ทำกินกับครอบครัวอร่อยๆ ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ